ตี SaveCoinThai .com นะครับ เพื่อนๆติดต่อตีได้ทาง ไอ ดี ไลน์ แอท SaveCoin นะครับ ขอขออนุญาตแพ็คของต่อกันเลยนะครับ วันนี้น่าจะเกือบเกือบสิบชิ้นแล้วครับ จะพยายามรีบนะครับ นะครับ แบงค์เจ็ดสิบบาทนะครับ ไม่ผ่านใช้นะครับ ติดขายร้อยเดียวนะครับเพื่อนๆ จบไปหนึ่งรายการนะครับ แล้วก็แบงค์ร้อยช้างแดงนะครับ ขายสองร้อยนะครับ แล้วก็บิลครับ กังวลเล็กน้อยนะครับ ก็คือกลัวเพื่อน กลัวเพื่อนๆจะ กลัวเพื่อนๆจะอะไรนะครับเขาเรียก อ่า จะ จะมีดกรีดนะครับ กังวลเรื่องนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะพยายาม ขอเพิ่มเติมนะครับ กันกันเอาไว้ก่อนนะครับ พอเป็นแบงค์นะครับ พอเป็นแบงค์เราก็จะกันหน้ากันหลังหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ นี่คือคือกันด้านหลังไว้นิดเดียวพอนะครับ โอเค นี่คือกันไว้แล้วนะครับ กันโดนมีดแทงนะครับ มีดแทงนี้จะโอกาสที่จะแบบแบงค์เสียหายได้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ กันไว้แล้วครับ ระดับหนึ่งนะครับ โอเคครับ สำเร็จครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ